สาม จุดตายยอดฮิตทำ Google Ads แล้วขาดทุน พร้อมวิธีแก้ไขครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ต ประกรณ์ สิริเรืองเดช Google Premier Partner Google Ads Product Expert Google Trainer Academy ไลน์ Certified Coach และ Facebook Certified Partner นะครับ จุดตายที่ หนึ่ง ใช้ keyword กว้างเกินไป คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าการใช้ keyword กว้างๆเนี่ยเราจะได้เข้าถึงคนได้เยอะๆใช่ไหมครับ ซึ่งถามว่าจริงไหมคำตอบก็คือมันจริงนะครับ แต่จากประสบการณ์ สิบห้า ปีที่ดูลูกค้ามามากกว่า หนึ่งพัน รายของผมเนี่ยพบว่าการใช้ keyword กว้างๆเนี่ยเราต้องแลกมากับโอกาสขาดทุนจากค่าโฆษณาที่แทบจะเรียกได้ว่าขาดทุนชัวร์ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การใช้ keyword กว้างเนี่ยมันจะเหมาะกับแบรนด์ใหญ่ๆที่ต้องการสร้างแบรนด์ แต่ถ้าคุณเป็น เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กขนาดกลางที่ต้องการกำไรจากค่าโฆษณานะครับ ผมบอกได้เลยว่าอย่าใช้วิธีแบบนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเขาทำธุรกิจขายบ้านเดี่ยวมือหนึ่งที่เชียงใหม่ ก่อนมาเรียนเนี่ยนะครับเขาใช้ keyword บ้านขายบ้าน แล้วก็ขาดทุนจากค่าโฆษณา ถามว่าทำไม เพราะเขาเนี่ยขายบ้านที่เชียงใหม่ถูกไหมครับ การที่เขาซื้อ keyword คำว่าบ้านขายบ้านสั้นๆแค่นี้เนี่ยมันทำให้คนที่ค้นหาว่าขายบ้านกรุงเทพก็เจอเขา ขายบ้านน็อกดาวน์ก็เจอเขา ขายบ้านติดจำนอง ขายบ้านทอดตลาด อย่างเงี้ยก็เจอเขาหมดเลย ขายบ้านมือสองก็เจอเขาหมดนะครับ ซึ่งคำต่างๆเหล่านี้ที่คนค้นหาแล้วมาเจอเขาเนี่ยเนื่องจากซื้อ keyword กว้างๆเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสเป็นลูกค้าเขาเลย เพราะเขาขายบ้านเดี่ยวมือหนึ่งและอยู่ที่เชียงใหม่ เป็นผลทำให้เราเสียเงินเยอะมากกับกลุ่มลูกค้าที่ไม่ใช่ และเป็นผลทำให้ขาดทุนนั่นเองนะครับ ดังนั้นวิธีแก้นะครับก็คือให้เราเนี่ยใช้ keyword ที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น เช่น ขายบ้านเดี่ยวเชียงใหม่ ขายบ้านมือหนึ่งเชียงใหม่นะครับ หรือจะเป็นชื่อถนนชื่อเขตชื่อซอยเลยก็ได้นะครับ หรือใช้พวก keyword ที่เป็นสัญญาณซื้อนะครับ อย่างเช่น โปรโมชั่นบ้านเดี่ยวเชียงใหม่ บ้านเดี่ยวเชียงใหม่ สองล้าน สามล้าน มือหนึ่งแบบนี้เป็นต้นนะครับ การที่เราใช้ keyword เจาะจงขึ้นแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเสียค่าโฆษณากับกลุ่มที่ไม่ใช่น้อยลง คนคลิกเราน้อยลง แต่ว่าทุกคลิกที่เข้ามาเนี่ย โอกาสในการซื้อจะสูงกว่าหลายเท่าตัวมากๆ ก็เป็นผลทำให้เราเนี่ยมีโอกาสกำไรได้มากกว่านั่นเองครับ ซึ่งในคลาสของผมเนี่ยก็จะมีหลักการแล้วก็ framework ให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาไปคิดต่อยอด แล้วก็เอาไปลงรายละเอียดในการทำ keyword ของตัวเองกันได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยทำ framework เนี่ยแล้วก็ใช้มาสำหรับตัวเอเจนซี่แล้วก็ทำให้ลูกค้าลูกศิษย์เป็นหลายพันเจ้าแล้วอย่างที่บอกนะครับ และที่สำคัญก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องคิด keyword แล้วก็ brainstorm keyword ทั้งเป็นงานกลุ่มแล้วก็งานเดี่ยวแล้วก็ส่งการบ้านกันทุกคนด้วยก่อนที่จะเอา keyword เหล่านั้นเนี่ยไปซื้อโฆษณาจริงนะครับ ซึ่งถ้าใครที่เคยมาเรียนเนี่ยจะรู้ดีว่าเวลาผมเจอ keyword กว้างๆเนี่ยผมจะซีเรียสมากในการที่จะต้องบอกลูกศิษย์ว่าอันเนี้ย keyword กว้างนะต้องระวังนะ เป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงนะ ผมจะค่อนข้างฟันธงชัดเจนนะครับว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ทำแล้วจะได้อะไรเสียอะไร ทำอีก way นึงแล้วจะได้อะไรเสียอะไร จุดตายที่สอง ทำ landing page ได้ไม่ดีพอ Landing Page ก็คือหน้าที่ลูกค้าคลิกโฆษณาแล้วจะมาเจอหน้าแรกบางคนก็เรียกว่า sales page คืออย่างเดียวกันนะครับ เจ้าของธุรกิจที่เป็นมือใหม่ในการตลาดออนไลน์เนี่ยหลายครั้งเวลาเราทำ landing page นะครับเราก็นึกอะไรได้เราก็เขียนลงไปเลยนะครับหรือไม่เราก็เอาข้อมูลจากโลกออฟไลน์อาจจะเป็นโบชัวแผ่นพับนะครับแล้วก็มายัดปั้งปั้งปั้งเข้าไปในหน้า landing page อาจจะไม่ได้มีจิตวิทยาในการขายมากนักอาจจะไม่ได้เรียบเรียงให้เหมาะกับการปิดการขายมากนัก landing page ที่ไม่ดีนะครับก็เหมือนพนักงานขายที่ไม่เก่งนั่นแหละครับคำถามครับถ้าเราเอาพนักงานขายมาสองคนมาเจอลูกค้าจำนวนหนึ่งร้อยคนเท่าๆกันคนนึงเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานเพิ่งจะมีประสบการณ์การขายไม่นานเท่าไหร่อีกคนนึงเนี่ยเป็นนักขายประกันขายตรงอะไรอย่างเงี้ยระดับมงกุฎเพชรระดับแพลตินัมมียศมีอะไรเต็มเลยนะครับถามว่าสองคนเนี่ยเจอลูกค้าร้อยคนเท่ากัน จะปิดการขายได้เท่ากันไหมครับคำตอบแน่นอนก็คือต่างกันมหาศาลแน่นอนและถ้าจากเจอลูกค้าหนึ่งร้อยคนเป็น หนึ่งพัน คนเป็น หนึ่งหมื่น คนเป็น หนึ่งแสน คนก็คือเจอลูกค้าขณะที่เราทำการตลาดไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ยิ่งจะทำยอดขายต่างกันมหาศาลใช่ไหมครับดังนั้นคำถามคือทำไมเราถึงไม่ทำ landing page ของเราให้เหมือนพนักงานขายที่เก่งแบบหลังล่ะครับเพราะว่าหน้า landing page ที่ผมเปรียบเทียบกับพนักงานขายเนี่ยนะครับเขาต้องเจอลูกค้าจำนวนมหาศาลต้องทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันแล้วก็ไม่ขอค่าคอมมิชชั่นไม่ขอขึ้นเงินเดือนไม่ลาป่วยลาคลอดด้วยทำไมเราถึงไม่ทำหน้าเนี้ยให้เก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆล่ะครับหน้านี้จริงๆแล้วควรจะเป็นเรื่องแรกๆที่คนทำการตลาดออนไลน์ควรใส่ใจด้วยซ้ำก็คือการพัฒนาหน้า landing page และเราไม่ควรให้หน้า landing page ของเราเนี่ยมี skill การขายแค่ระดับเด็กฝึกงานไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันทั้งเสียเวลาแล้วก็เสียโอกาสในการขายที่เราเนี่ยลงทุนค่าโฆษณาไปจำนวนมหาศาลด้วยครับทีนี้วิธีแก้ไขคืออะไรนะครับผมจะบอกว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมี research ที่รวบรวมสิ่งที่ควรจะมีในหน้า landing page เยอะแยะมากมายหลายซอสนะครับก็ไปสามารถที่จะลองสืบค้นแล้วก็ลองทำตามกันได้เลยนะครับและในคลาส Google Ads ของผมนะครับก็ผมได้รวบรวม checklist ที่เมื่อทำตามแล้วเนี่ยหน้า landing page ของเราเนี่ยจะเป็นหน้า landing page ที่ขายดีอย่างแน่นอนถ้าทำตาม checklist ครบและมีคุณภาพในแต่ละ checklist นะครับซึ่งข้อแตกต่างจาก checklist ของผมกับ research ที่อื่นเนี่ยก็คือผมเนี่ย customize แล้วก็ปรับปรุงมาต่อเนื่องนะครับให้มันเหมาะกับตลาดไทยและที่สำคัญที่สุดก็คือเหมาะกับ Google Ads ที่จะทำให้ performance ของ Google Ads เนี่ยมันพัฒนามันดีขึ้นด้วยจ่ายค่าคลิกถูกลงด้วยจากหน้า landing page ที่เหมาะสมกับ Google Ads นะครับและผมก็มีตัวอย่างมากมายนะครับให้คุณเนี่ยสามารถที่จะทำตามได้ทันที จุดตายที่สามไม่ได้ทำ Conversion Tracking วัดผลและก็ปรับปรุงโฆษณาอย่างต่อเนื่อง background ของผมจบวิศวะคอมแล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนนะครับในวงการวิศวะเนี่ยมันจะมีประโยคนึงเขาบอกว่า อะไรที่วัดไม่ได้ย่อมพัฒนาไม่ได้ ถ้าหากเราไม่รู้ว่าส่วนไหนที่เราลงทุนค่าโฆษณาไป มันได้ผลตอบแทนกลับมา ได้ลูกค้ากลับมา ตรงไหนที่เราลงค่าโฆษณาไปมันสูญเปล่าไปทั้งหมดเลยเนี่ย ถามว่าเราจะปรับปรุงโฆษณาของเราให้มันได้กำไรมากขึ้น ได้ยอดขายมากขึ้นได้ยังไงครับ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยผมก็ดูสถิติวัดผลปรับปรุงนะ แต่ผมพบว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูสถิติเนี่ยมักจะดูแค่จำนวนคลิกจำนวนการมองเห็น แล้วก็ราคาเฉลี่ย อย่างมากก็อาจจะดูอันดับแล้วก็อัตราการคลิกนะครับ แค่นี้ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าไอ้ metric ห้าตัวเนี้ยมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรกับการที่เราจะปรับปรุงยอดขายได้เลย เหตุผลเพราะอะไรครับจำนวนคลิกที่เยอะไม่ได้แปลว่ามันจะทำยอดขายเยอะทำกำไรได้ และเช่นกันค่าคลิกคำไหนที่ถูกไม่ได้แปลว่ามันจะทำกำไรได้เช่นกัน ข้อนี้ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยก็อาจจะคล้ายการเลือกทำเลในการเปิดหน้าร้านนะครับ ที่ที่ค่าเช่าแพงๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะทำเราขาดทุนเสมอไป และที่ค่าเช่าถูกมากๆเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะทำให้เรากำไรดีเสมอไปใช่ไหมครับ แล้วผมจะบอกให้นะครับว่าจากประสบการณ์เนี่ยคำที่คนคลิกเยอะๆ คนค้นหาเยอะๆเนี่ยมักจะเป็นคำที่ทำให้เราขาดทุนด้วย เหตุผลเพราะอะไรครับ กลับไปดูจุดตายข้อที่หนึ่งครับ คำที่คนค้นหาเยอะคลิกเยอะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยมักจะเป็นคำกว้างๆนะครับ ซึ่งคำกว้างๆผมก็บอกไปแล้วว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ และสิ่งที่คนจะค้นหาแล้วกลายเป็นเรื่องอื่นเนี่ยมันเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนจากคำเนี้ยแล้วก็โดนคลิกเยอะอีกเนี่ยมันก็สูงมากนั่นเอง ดังนั้นวิธีแก้ไขในเรื่องนี้ก็คือคุณต้องทำสิ่งที่เรียกว่า Conversion Tracking วัดผลว่ายอดขายยอดติดต่อมาจาก keyword ไหนโฆษณาตัวไหน แล้วก็ตัวไหนที่ทำให้เราสูญเงินฟรี แล้วเราก็ทำการโยกย้ายเงินเนี่ยไปยังสิ่งที่ได้ผลมากกว่า แล้วก็ขยายต่อยอดสิ่งที่ได้ผลมากกว่า แล้วก็พยายามปิดกั้นส่วนที่มันทำให้เราขาดทุนเนี่ยเทคนิคคือง่ายๆแค่นี้ แต่คำถามก็คือว่าหลักการง่ายๆแค่นี้ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ทำนะครับ จากประสบการณ์ผมเนี่ยเหตุผลก็เป็นเพราะว่าไอการทำ Conversion Tracking เนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ไม่เก่งคอมเนี่ยแล้วศึกษาเองทำเองเนี่ยผมพบว่ามันทำได้ค่อนข้างยากมากๆ และในคลาสผมเนี่ยมีทำคู่มือเป็นวิดีโอนะครับ สอน step by step เป็นขั้นเป็นตอนอย่างช้าๆ ให้คนที่แม้ว่าจะไม่เก่งคอมก็สามารถที่ทำตามได้ หรือคุณอาจจะให้ลูกน้องที่ออฟฟิศเนี่ยช่วยทำให้ก็ได้นะครับ แล้วติดตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะถามผู้ช่วยถามน้องแอดมินของผมได้ และที่สำคัญวิธีที่ผมทำเนี่ยเป็นวิธีสำหรับ Google Analytics โฟร์ หรือว่า Google Analytics เวอร์ชันใหม่ และตัวใหม่เนี่ยแหละครับ Google เขาจะบังคับใช้ตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป และตัวเก่าก็จะบังคับเลิกใช้แล้วนะครับ และในคลาสวันสุดท้ายวันตรวจการบ้านของคลาสผมเนี่ย คุณจะได้เห็นตัวอย่างการวิเคราะห์ แล้วก็แนะนำการปรับปรุงโฆษณาเนี่ยจากธุรกิจของเพื่อนๆในคลาสนะครับ มากกว่าหลายสิบธุรกิจ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพกระบวนการคิดของผมเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วตัวเองก็จะได้ฝึกคิดและเห็นโจทย์ที่หลากหลายด้วยนะครับ และจะเห็นว่า pattern ในการคิดเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะต่างกันที่รายละเอียดของแต่ละธุรกิจเท่านั้นเอง และที่สำคัญก็คือผมก็จะมีตัวอย่างที่ผมทำให้ลูกค้ามาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยที่ใช้เงินไปหลายล้านบาทนะครับ ก็จะมา อธิบายว่ากระบวนการคิดตั้งแต่ day one ที่เริ่มทำโฆษณาจนเขาได้ยอดขายแบบหลักเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยแล้วก็ค่าโฆษณาเนี่ยเป็นหลักล้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วได้บทเรียนอะไรบ้างก็จะเอามาตีแผ่ให้ฟังนะครับ และที่ผมพูดมาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ เป็นเนื้อหาไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดจากคอร์ส Google Ads Expert Workshop and Clinic ของผมนะครับ และในคลาสนี้นะครับ ผมจะสอนทุกอย่างที่ทำให้คุณยอดขายเพิ่มกำไรเพิ่ม ต้นทุนค่าโฆษณาลดลง ใช้เวลาในการศึกษาการทำโฆษณาน้อยลงและมีประสิทธิภาพขึ้น ผมจะสอนทุกอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยทำเป็นเท่ากับ Google Premier Partner Agency Tier สูงสุดของ Google และก็ Google Ads Product Expert ซึ่งคือตำแหน่งส่วนตัวของผมนะครับ ที่ทาง Google Asia Pacific เนี่ยเขาแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนในประเทศไทย มีไม่กี่ท่านนะครับ สามสี่ ท่านที่ได้ตำแหน่งนี้ แล้วก็เป็น Google Trainer Academy ที่ได้สิทธิ์ในการสอนให้กับเอเจนซี่หน้าใหม่ๆ ที่ Google เขาเชิญเข้าไปสอนเอเจนซี่ Google Partner หน้าใหม่ๆนะครับคลาสนี้เนี่ยทุกคนต้องส่งการบ้านนะครับ และผมเนี่ยจะเป็นคนตรวจเอง แล้วก็ให้คำแนะนำเองทุกคนเป็นรายธุรกิจ เป้าหมายผมย้ำอีกครั้งว่าหนึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยทำเป็นเท่ากับมืออาชีพที่ผมทำให้กับลูกค้าหลายพันรายที่ผ่านมา แล้วก็เป็นตำแหน่งอย่างที่ว่าไป ข้อสองก็คือเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านที่มาเรียนเนี่ยได้ยอดขายคืนค่าคอร์สไปอย่างเร็วเนี่ยภายในสามวัน หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จ อย่างช้าก็คือไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ บางธุรกิจอาจจะต้องดีลกันนานกว่าจะปิดการขายได้เนี่ยก็อันนี้คือเป้าหมายส่วนตัวที่อยากจะทำให้ได้ ซึ่งมีลูกศิษย์ที่ทำได้ทุกรุ่นมีทุกรุ่นนะครับ เยอะแยะมากมาย ก็ลองดูรีวิวในหน้า landing page ของผมได้นะครับ และทิ้งท้ายนะครับ หน้าตาของ Google Ads แล้วก็ระบบเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนื้อหาที่จะสอนเนี่ยก็จะอัปเดตสำหรับกลางปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆหลังจากนี้ด้วย โดยเฉพาะที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือตัว Google Analytics โฟร์ ที่กล่าวไปเบื้องต้นแล้วว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เขาจะบังคับใช้นะครับ ในคลาสนี้เนี่ยก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้แล้วก็สอนวิธีการติดตั้งด้วย แล้วก็ไฮไลท์สุดท้ายนะครับสำหรับคลาสนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับยุคสมัยนี้เลยคือเรื่องของ เอ ไอ นะครับ จริงๆ เอ ไอ ที่เราจะเอาไปใช้ใน Google ในการพัฒนาโฆษณาให้ต้นทุนลดลงให้มีประสิทธิภาพขึ้นกำไรเยอะขึ้นเนี่ยผมใช้มาเป็นเกือบสิบปีแล้วนะครับ ผมก็จะมาสอนในคลาสนี้เช่นกัน แล้วก็ตัวที่หลายคนเนี่ยพูดถึงกันมากก็คือ ChatGPT นะครับ ผมลองมาใช้ดูอยู่พักใหญ่เลยเนี่ยผมพบว่ามันสามารถช่วยในการ ลดงานแล้วก็ช่วยในการให้คำปรึกษาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำ Google Ads ช่วยเราทำงานได้เลยว่างั้นเถอะเหมือนมีลูกน้องอีกคนนึงเลยนะครับผมก็จะมาสอนในคลาสนี้ด้วยมาทำให้ดูในคลาสนี้ด้วยแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองเล่นกันด้วยตัวเองด้วยซึ่ง ChatGPT ที่ว่าเนี่ยนะครับมันช่วยลดการทำงานของเราเนี่ยผมว่าได้เป็นสิบเท่าเลยปิดท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเจอกันสดๆมาเรียนในคลาส Google Ads Expert Workshop at the Clinic นะครับที่ผมเนี่ยสอน สอง วันเว้นให้ทำการบ้าน เก้า วัน แล้วก็มาตรวจการบ้านแล้วก็สอนเนื้อหาเพิ่มเติมเทคนิคพิเศษวิชามารต่างๆเนี่ยกันในวันสุดท้ายนะครับก็มาเจอกันในคลาสนี้ได้นะครับในคลาสนี้เนี่ยบอกเลยว่า เค พี ไอ ของผู้สอนอย่างผมเนี่ยคือยอดขายและกำไรที่ดีขึ้นของทุกท่าน แล้วก็คือประสิทธิภาพฝีมือในการทำโฆษณา Google Ads ที่ดีขึ้นของทุกท่านในคลาสนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ